เพื่อนๆคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหารุนแรงหรือคำไม่สุภาพโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ไอ้สัตว์ พวกมึงที่เข้ามาดูอ่ะกดติดตามด้วยนะเยิบเยิบ
พระเจ้าว่าเตอร์จ็อกเกอร์สวัสดีครับพบกับผมนะครับตอง KCOY นะครับในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นโหมดหมาป่าเดียวดายแบบจัดอันดับนะครับ ซึ่งก็เป็นโหมดนี้เลยนะครับ เนี่ยครับผมก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับโหมดหมาป่าเดียวดายจัดอันดับเนี่ยมันก็เหมือนกับโหมดหมาป่าเดียวดายทั่วไปนะครับ คือเล่นคือเหมือนกันปึ๊บแต่ว่ามันไอเนี้ยมันเป็นแบบแรงนะครับ โอเคนะเข้าใจนะไม่งงนะเออน่าจะไม่งงละโอเค เนี่ยครับตาแรกก็จะเป็นศัตรูเลยแล้วเนี่ยที่ต้องเอาปืนโอเคศัตรู คอยเลือกปืนดีๆด้วยเถอะ โอ้โห MP40 สองกู เฮ้ยนี่เป็นกมันกี่แกล้งผมว่ะทุกคน กูไม่มีนะเว้ย MP40 นะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ขอตั้งสติก่อนนะทุกคนนะ แล้วว่าแต่มันอยู่ไหนวะ โอ้เปิดก่อนก็แพ้แล้ว นี่ผมยิงมันโดนเม็ดเดียวเองเหรอ มาดิ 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 ปุ๊บ วับ มาดิ นะ เดี๋ยวไปนึงนะทุกคนมันอยู่ไหนวะ อ๋อเห็นแล้ว อ๋อมันไม่ อ๋อเห็นมันแล้วทุกคน ผมเห็นมันแล้ว มันน่าจะมึนอะตอนเนี้ย มาดิมาดิครับ ก็มาดิครับ คือไม่มันก็ผมมาแต่เดี๋ยวที่ต้องโดนวงบีบตายแต่มันไม่ออกมานะทุกคน ผมก็ขึ้นไปไม่ได้อะ ตอนนี้ เดี๋ยวนะ นี่ทำไมกูวิ่งเป็นบทเลยวะ อ่ะ ย่อก่อนย่อก่อน <laughs> ไม่ได้เดี๋ยวมันหาว่าแอ๊ก เอ๊ะแง่แง่ ตาข้าแล้วจีนะ AW AW ไม่ทราบว่ามันจะเล่นได้ไหมนะทุกคนนะ มาดิ มาดิ เฉียดไปทุกคน ไป เราก็ไปเริ่มกันต่อนะครับ
ก็รู้เลยนะ เห็นได้สอง เอาเลยเอาเลย
โอ้ย โอเคนะครับ โอ้ย
อันเหลน
โอเคนะครับทุกคน ผมยัง โอ้ ปืนนี้เลย แล้วเล่นยังไงวะ มันได้จะมาฆ่าผมอะ แล้ว แม่ พูดเหมือนผมเล่นเป็นอ่ะ เอาเฮ้ย เฮ้ยแป๊บนึงนะ มันจับขาโลกนี่วะ ขอเถอะขอเถอะเออ นึกว่าจะมาตอนนี้ไม่ได้ปั๊มยาที อ๋อ มาตอนนี้แล้ว อย่าแล้ว เอาแล้วมันไปออกนอกวงตายทำไมอ่ะ โอ้ยเวรผมแล้วงานนี้อ่ะ โอ้ย เอาเฮ้ย มันอยู่งั้นดีวะ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อมายิงก็ได้อ่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ เหลี่ยมไปก็ เหลี่ยมเพื่อนแม่งเลย เออ เนี่ยครับโปมันก็จะเหมือนแรง 4v4 นะครับปั๊บ โอ้ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ